สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Final ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิมนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะเป็นการรีวิว LD ของ Caius นะครับ ซึ่ง ตอนแรกเนี่ยผมกะว่าจะข้ามตัว Caius อยู่แล้วนะฮะ แต่ว่าผมกดฟรีเนี่ยได้ burst ของแรมซ่านะครับ ผมก็เลย ด้วยความคันก็เลยเอาตั๋วไปกดเล่นประมาณ 20 ใบนะครับ แล้วก็ได้ EX กับ LD ของ Caius นะฮะ ก็เลยทำให้ผมมี LD มารีวิวในคลิปนี้นะครับ ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ สำหรับตัว Caius เนี่ยตำแหน่งก็คือเป็น damage กายภาพนะครับ ที่ สามารถแปะ debuff ให้กับ ศัตรูได้นะครับ เราก็มาดูกันที่ AF นะครับ AF เนี่ยของ Caius เนี่ยผมแนะนำเป็น Attack 108 คู่กับ Max Brave 330 นะครับ เพราะว่าตัว boost ของ Caius เนี่ยจะเพิ่ม In Brave Attack 5% ก็ต่อเมื่อเลือดลดต่ำกว่า 50% นะครับ เพราะฉะนั้นใช้ Attack 108 คู่กับ Max Brave 230 จะดีกว่านะครับ ทีนี้เราก็เข้ามาดูกันในเกมนะครับ เริ่มอย่างแรกเนี่ย ถ้าเกิดเราทำม่วงมาแล้วเนี่ย ตัว Caius เนี่ยจะแปะ debuff ให้กับ monster เป็น debuff กรอบขาว 4 ช่องเลยนะครับ ก็คืออันนี้นะฮะ สำหรับ Caius เนี่ย เรามาดู buff ประจำตัวของเขากันก่อนนะครับ ซึ่ง buff ประจำตัวอันแรกอันนี้นะฮะ ได้จากการกด skill EX นะครับ แล้วก็ buff จากอันที่ 2 อันนี้นะฮะ ได้จากการกด skill 1 ส่วน buff อันที่ 3 อันนี้นะครับ เป็น buff ที่ไม่ว่าจะกด action ไหน ตี Brave ตีเลือด skill 1 skill 2 EX LD แล้วก็ buff นี้จะได้ buff นี้ทั้งหมดเลยนะฮะ ซึ่ง buff อันนี้เนี่ยจะมีทั้งหมดขั้น 5 ถ้าเกิดเริ่มเกมมาเนี่ยมันจะเป็นขั้น 3 นะครับ ถ้าเกิดเรา กด skill ไหน skill หนึ่งไปแล้วเนี่ย มันจะเต็มขั้น 5 จะทำให้ skill 1กับ skill 2เนี่ยกลายเป็นเวอร์ชันบวกนะครับ นี่นะ buff ขึ้นเป็นขั้น 5 แล้วนะฮะ ทีนี้เราก็มาดูกันที่ skill 1นะฮะ ซึ่ง skill 1เนี่ย ถ้าเกิดเป็นเวอร์ชันที่ไม่บวกนะครับ จะ สิ่งที่ต่างกันคือ ตีเกิน max Brave แค่นั้นนะฮะ นอกนั้นเหมือนกันหมดนะครับ ก็คือ โจมตีเป้าเดี่ยว แล้วก็เวอร์ชันไม่บวกเนี่ย ตีเกิน max Brave ได้ 150% ถ้าเป็นเวอร์ชันบวกก็ได้ 180% นะฮะ ต่างกันแค่นี้ ส่วน skill 2เนี่ยก็จะคล้ายๆกับ skill 1นะครับ แต่ว่าต่างกันที่ damage splash ข้างนะฮะ จะไม่ใช่เป็นตัวที่ตีเกิน max brave ซึ่ง skill 2เนี่ยโจมตี monster เป็นเป้าเดี่ยว แล้วก็ตีเกิน max brave ได้ 150% แต่ถ้าเกิดเป็นเวอร์ชันไม่บวกเนี่ย damage splash ข้างจะแค่ 20% ถ้าเป็นเวอร์ชันบวก damage splash ข้างจะเป็น 50% นะครับ ทีนี้เราก็มาดูกันที่ skill EX นะครับ ซึ่ง skill EX เนี่ยเป็นเป้าหมู่ แล้วก็มีความสามารถในการดัน turn บังคับ monster ลอย แล้วก็เด้ง brave ตอนก่อนที่ monster จะลอยด้วยนะฮะ เด้ง brave ให้เพื่อน skill 2ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ skill 2เนี่ยจะแปะ debuff ทั้งหมด 4 อันที่อยู่บนหัวอันนี้ให้เลย ส่วน skill 65 นะครับ ก็จะโจมตีตี brave เนี่ย2ฮิตแล้วก็จบด้วยการตีเลือดนะครับ แล้วก็จะแปะ debuff Doom ให้กับ monster 1 turn นะครับ ถ้าเกิดเรากด skill 2อยู่แล้วเนี่ย แล้วมันมี debuff Doom อยู่แล้วอ่ะ มันจะไม่ขึ้นเป็น1 turn นะครับ จะอยู่2 turn เหมือนตอนปกติอันแรกนะฮะ แล้วก็เพิ่ม Attack ให้ตัวเองเนี่ย4 turn นะครับ ทีนี้เราก็มาดูกันถึงความสามารถของ ตัว skill LD นะครับ เพราะว่าเกรด EX มันขึ้นช้านะ ก็เลย มาที่ skill LD ก่อนนะฮะ สำหรับ skill LD นะฮะ ก็จะโจมตีหมู่ ตี brave ตีเลือดทั้งหมด 3 ชุดนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิด monster เนี่ยอยู่ในสถานะ break จะ cancel สถานะ break ของ monster นะครับ แต่ถ้าเกิด monster เนี่ยมี brave อยู่ ต่อให้มี brave 50,000 60,000 ตัว skill LD ของเขาเนี่ยก็จะบังคับ monster break นะฮะ ต่อให้ monster มี skill โล่ มี buff โล่อยู่อ่ะ ก็โดน skill LD เนี้ยบังคับเบรกทันทีเหมือนกันนะครับ หลังจากที่เรากดใช้ skill LD ไปแล้วนะฮะ turn ต่อไปเราจะใช้ skill ฟรีนะครับ แบบนี้นะฮะ บังคับเบรก หลังจากที่ใช้ skill LD แล้วเนี่ย เราจะใช้ skill 1 skill 2 แล้วก็ skill 65 ฟรีนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกใช้อันไหน ทีนี้เราก็มาดูกันที่ skill EX นะฮะ skill EX เดี๋ยวจะ มอนจะต้องเราโดนเราเบรก1ทีนะแล้วก็ตัว turn เนี่ยจะอยู่ข้างหลังของ หนูเล่มนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดพอเราใช้ skill EX เนี่ย turn มันจะมาอยู่หลังไคอัสอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วน Brave ที่เด้งตอนลอยเนี่ยก็เพิ่มมาให้นิดหน่อยนะครับไม่ได้เพิ่มเยอะเหมือนกับพวกแรมซ่าหรือว่าตัว sup ตัวอื่นๆนะครับ สำหรับตัวไคอัสเนี่ยผมลองเล่น นอกอีเวนต์ดูแล้วเนี่ย damage ก็อยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับก็คือสามารถตีติด cap damage ได้ 99,999 นะครับแล้วก็ถ้าอยู่นอกอีเวนต์เนี่ยก็จะอยู่ประมาณช่วง 70,000 80,000 ก็ยังได้อยู่นะครับ ถ้ายิ่งไปกับตัวที่ สามารถขยาย Overfall ให้กับ ปาร์ตี้ได้เนี่ยตัวไคอัสก็ยังไงก็ตีเกิน 99,999 ได้นะฮะ หรือไม่ก็อาจจะตีติด cap ได้บ่อย ทีนี้เราก็มาพูดถึงข้อดีข้อเสียของตัวไคอัสกันดีกว่านะครับ เราก็มาพูดในส่วนดีของเขาก่อน อย่างแรกคือ 1 บังคับเบรกได้นะครับ จาก skill LD บางทีมันจะมีช่วงจังหวะที่ turn บอสเนี่ยอยู่ ถัดจากไคอัสเนี่ยทั้ง 3 ตัวเลย แล้วบอสทุกตัวเนี่ยมี Brave กัน 50,000 60,000 เนี่ยเราก็ต้องใช้ skill LD เนี่ยเพื่อแก้สถานการณ์ให้เบรกไปก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะครับ หรือไม่ก็ กรณีที่เป็น turn ของไคอัสนะฮะแล้วก็บอส1 2 3แต่ว่าในจำนวนนั้นเนี่ย บอสทั้ง 2-3 ตัวเนี่ยกำลังจะปล่อย ulti หรือว่ากำลังจะตีเลือดหมู่เนี่ย เราก็สามารถใช้ skill LD เนี่ยเพื่อ cancel สถานะเบรกแล้วดัน turn กลับไป เพื่อให้มีคนมากางโล่หรือว่าเติมเลือดเติม Brave ในให้ทีมอย่างนั้นก็ได้นะฮะ ทีนี้มาดูข้อที่2นะครับ ข้อที่2ก็คือสามารถบังคับลอยได้จาก skill EX นะครับ แล้วก็ดัน turn ได้อีกต่างหากใน skill เดียวนะครับ บางจังหวะเนี่ยถ้าเกิด turn มาเป็นไคอัสแล้วก็เป็น ตัวละคร1แล้วก็ turn บอสแล้วก็เป็นตัวละคร2นะฮะ เราก็สามารถจัดเรียง ให้กลายเป็น ตัวไคอัสตัวละคร1ตัวละคร2ได้เลยนะฮะแล้วก็บังคับลอยเพื่อที่ทำ damage ตอนลอยให้ได้สูงสุดนะครับ สำหรับข้อเสียนะครับ ข้อเสียเลยเนี่ยที่เป็นปัญหาหลักๆอันแรกคือกินช่อง debuff เยอะไปนะครับ เริ่มเกมมาเนี่ย โดนไปละ 4 ช่องนะครับ แล้วซึ่งตัวไคอัสเนี่ย มี debuff ที่จะแปะ monster ได้เนี่ยก็แค่ 4 ช่องนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราไปกับตัวอื่นที่ มีการกินช่อง debuff ประมาณ 4 ช่องเหมือนกัน หรือว่า 5 ช่องเนี่ย มันจะทำให้ debuff เนี่ย มันทำงานได้ไม่เต็มที่นะครับ เพราะว่ามันเป็น debuff กรอบขาว มันไม่สามารถดันออกไปให้หายได้นะครับ แล้วก็มาดูข้อเสียข้อที่ 2 กันครับ ข้อเสียข้อที่ 2 ก็คือ debuff ที่เป็นลด max brave กับลด def อันนี้นะครับ มันเป็นแค่ขั้นหนึ่ง ซึ่งขั้นหนึ่งเนี่ยใน ยุคลูเฟเนียผมว่ามันค่อนข้างน้อยเกินไปนะครับ ถ้า จะให้เป็น debuff พวกลด max brave ลด def ลด attack เนี่ย ให้เป็นแบบดีๆ ก็จะต้องเป็นพวกไซเฟอร์ พวกเคฟกานะฮะที่ debuff เนี่ยเป็นขั้น 2 ขั้น 3 ขึ้นไปนะครับ จะทำให้ตัว monster เนี่ย เกราะ หนาเนี่ยน้อยลงนะครับ แล้วก็ การโจมตีของ monster ที่มาถึงเราเนี่ยก็เบาไปเยอะนะครับ ทีนี้ก็มาดูข้อเสียข้อที่ 3 นะครับ เกจ EX เนี่ยรีช้ามากนะครับ ต้องกด skill หลายครั้งกว่าจะ เกจมันจะเต็มนะฮะ อันนี้ก็เป็นข้อเสียที่ผมพอจะคิดได้นะครับ สำหรับตัวไคอัสเนี่ย ถ้าในมุมมองผม สำหรับผู้เล่นเก่าเนี่ย ผมว่ายังไง 90% เนี่ยก็ข้ามไคอัสได้อยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดไม่อวยนะครับ เพราะว่าตัวที่ ต้องยัด debuff ให้กับ monster เนี่ย มันก็มีตัวอื่นที่ทำได้เหมือนกันนะครับ ถึงแม้ว่าตัวอื่นเนี่ยจะเป็น damage เวทก็เถอะนะฮะ แต่ว่า ผมคิดว่ามันน่าจะดีกว่าตัวไคอัส เพราะว่าตัวไคอัสเนี่ย damage กายภาพแรงจริงนะครับ แต่ว่าเดี๋ยว ตัวใหม่ๆมาเนี่ย มันก็จะแรงกว่าตัวไคอัสนะฮะ ก็จะทำให้ตัวไคอัสเนี่ย ตกงานไปในที่สุด อาจจะใช้ได้ไม่ยาวนาน แต่ว่ายังมีข้อดีอย่างหนึ่งที่ผมลืมบอกไปนะ ก็อาจจะเป็น ability call ของ อันนี้นะฮะ ที่เป็นตัวไคอัสเองนะฮะ ก็จะออกมาใช้ skill LD เหมือนกับปกตินะครับ แล้วก็แปะ debuff ให้กับ monster เช่นกันนะครับ ส่วนผู้เล่นใหม่นะครับ สำหรับตัวไคอัสเนี่ย ผมคิดว่ามันไม่คุ้มที่จะทำม่วงกับทำ LD นะครับ เพราะว่าเนื่องจากอย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นะครับว่าตัวไคอัสเนี่ยมันค่อนข้างน่าจะตกงานไวนะครับ แล้วก็ในเซิร์ฟ Japan เนี่ย นอกจากตัวอีเวนต์ของตัวเขาเองกับอีเวนต์ของกายที่จะมา ในเร็วๆนี้นะฮะ ผมก็ไม่เห็นใครเอาตัวไคอัสเนี่ยมาใช้แบบเล่นด่านลูฟิเนียเลยนะฮะ นี่ถ้าเกิดผมกดLD ไม่ออกเนี่ย ผมก็คงไม่ได้ทำตัวไคอัสเหมือนกันนะฮะ เพราะตอนแรกผมกะข้ามอยู่แล้ว เนื่องจากID ผมเนี่ย มันมีตัวที่แปะ debuff แทนตำแหน่งของไคอัสเนี่ยได้ค่อนข้างหลายตัวนะฮะ สำหรับตัวไคอัสเนี่ยตอนที่มาใหม่ๆเนี่ยผมก็ไม่ได้กดนะครับ เพราะว่าเอาจริงๆแล้วผมไม่ชอบมัน แต่ว่ารอบนี้ดันกดออกนะฮะ ก็เลย ตัวไหนที่ผมได้ LD แล้วเนี่ยผมก็จะปั้นมันนะครับ แต่ถ้าเกิดตัวไหนที่ไม่ได้ LD ผมก็จะไม่ปั้นนะครับจะปล่อยดองไว้อย่างนั้นนะครับ สำหรับตัวไคอัสเนี่ยผมก็ไม่ได้เล่นมาตั้งแต่แรก ก็ อาจจะมีข้อมูลตรงไหนที่มันมีตกหล่นบ้าง ก็ต้องขออภัยด้วย ขออภัยล่วงหน้าด้วยนะครับ ถ้ามีข้อมูลไหนที่ผมตกหล่นเนี่ย ก็ต้องรบกวนให้เพื่อนๆที่รู้ข้อมูลตรงนั้นเนี่ย คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ ผมจะได้รู้ว่า ผมมีอะไรตกหล่นไป สำหรับข้อมูลต่างๆเนี่ยผมก็ดูจากในเว็บ ดิซินเดียกับ โพสต์รีวิวไคอัสของแอดวินนะครับ อ๋อ ผมลืมไปอีกอย่างหนึ่งนะครับไอตัวลูกแก้วกลมๆบนหัวนะฮะ มันจะเป็น ผมเรียกว่าเป็น aura buff ก็ได้นะครับ เป็น buff พิเศษนะครับ ที่ สามารถป้องกันการตายให้กับตัวไคอัสเนี่ยได้1ครั้งนะครับ ถ้าเกิดตัวไคอัสเนี่ยมันโดนโจมตีมากกว่า Max HP ที่ไคอัสมีเนี่ย เลือดของไคอัสจะเหลือ1นะครับ แล้วก็หลังจากเหลือ1แล้วเนี่ย ตัวไคอัสเนี่ยจะ recovery เลือดมาจนเต็ม1ครั้งนะครับ อันนี้ผมลืมบอกไปเมื่อกี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่มี เพชรน้อยนะครับ แล้วก็มีตั๋วน้อยเนี่ย ตัวไคอัสเนี่ยผมแนะนำว่าข้ามได้ก็ข้ามนะครับ มันตู้ต่อๆไปเนี่ยมันน่ากดมากกว่าตัวไคอัสนะครับ ถ้าเกิดไม่ใช่สายเติม แบบ เติมสู้ตู้นะฮะประมาณนั้น ถ้าเกิดใครเป็นสายที่จะ save เพชรแล้วไม่ค่อยเติมเงินหรือว่าเติมโปรเนี่ย ผมก็แนะนำให้ ข้ามไปดีกว่านะครับ สำหรับคลิปการรีวิวของตัวไคอัสก็ไม่มีอะไรมากครับ เพราะว่าการเล่นมันค่อนข้างจะ ไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อนนะฮะ มันเล่นง่ายมาก เราแค่จำตัว buff ที่อยู่ประจำตัวของเขาเนี่ยว่า อันไหนมันใกล้จะหมดแล้วเราก็กด skill นั้นเพื่อ rebuff ขึ้นมาใหม่นะครับ สำหรับเพื่อนๆก็ให้กำลังใจผมง่ายๆเหมือนเดิมนะครับ กดไลค์ผมนะครับ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งฮะเวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะแจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับ สำหรับคลิปการรีวิว Caius LD ก็มีเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ